สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่จินตหรา พูนลาภนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี บอสโจน้องอุ๋งอิงนะครับ รวมไปถึง เอฟ ซี พลังเงียบทุกทุกท่านทุกๆฝ่ายทุกๆแขนงนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่จินตหรา พูนลาภวอล์คครับ เต๋าบ้านนารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเต๋าบ้านนานะครับมีข่าวมาแจ้งกับพี่กับน้องกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับทั่วประเทศเลยนะครับอ่าเรื่องอภิ Jintara นะครับมีโปรเจกต์จะขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับนะฮะในวันที่ยี่สิบสี่นี่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเต๋าบ้านนานะครับจะเล่าให้ฟังนะพี่น้องเด้อคอยติดตามนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณก่อนเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆฝ่ายเลยนะครับผม สำหรับซิงเกิลที่ปล่อยออกไปนั่นก็คือสร้างบ่สมน้องฮักพี่น้องครับพี่ Jintara featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทะลุเป้าครับพี่น้องครับนะฮะนี่แหละครับพี่น้องครับที่อยากบอกกับพี่กับน้องนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านคือสิ น่าซื่นตาบานกันโดยทั่วกันเลยเนาะพี่น้องเนาะครับอืมสำหรับ อ่าเพลงที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับนั่นก็คืออันดับหนึ่งนะครับผม YouTube ประเทศไทยครับพี่น้องกะที่หนึ่งนะครับ Music ประเทศไทยกะที่หนึ่ง นะครับผมเป็นความภาคภูมิใจ อย่าง ปลาบปลื้มอย่างที่สุดนะครับพี่น้องครับที่บอสโจนะครับทางอ่าลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับจับมือกันกับพี่จินทาง Cat Nine Studio นะครับร่วมงานกันในครั้งนี้นะครับได้ผลเกินคาดนั่นก็คือประสบผลสำเร็จ นะครับในอีกขั้นหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นความสัมพันธ์อันดีงามนะครับสำหรับสองค่ายใหญ่ที่ได้จับมือกันนะครับผลงานเพลงนี้นะครับพี่น้องครับออกสู่สายตาพี่น้องแฟนๆนะครับพี่น้องครับติดอันดับหนึ่งตั้งแต่หกชั่วโมงแรกเลยนะครับ ถั่วพี่น้องครับนะฮะแอดมินกับนางบอติดคือกันนะครับบรรยายสู่พี่สู่น้องเบิงนะครับเปิดมือเบิดเว้นเข่าน้ำก็บ่ได้กินนะครับ <laughs> พี่น้องนะครับยินดีดีใจน้ำเพลินว่าเป็นอย่างได้พี่น้องดีใจน้ำทุกๆฝ่ายดีใจน้ำบอสโจดีใจน้ำพี่ Jintara นะครับผมที่เพิ่นร่วมมืออ่าร่วมแรงร่วมใจนะครับทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายนะครับทุ่มเททุกอย่างให้กับผลงานชิ้นนี้นะครับแล้วก็ออกมาสู่สายตาพี่น้องแฟนๆอย่างเขาเอิ่นว่า เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพอีหลีนะครับพี่น้องครับเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพเลยนะครับนะแต่ ทางกันนั่นนะครับพี่น้องครับ เป็นไปบ่ได้เลยผลงานที่จะออกมาดีขนาดนี้ถ้าขาด พี่น้องแฟนๆที่ให้การสนับสนุนนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันอ้าวพี่น้องครับสำหรับ วันที่ยี่สิบสี่นะพี่น้องครับโปรเจกต์ใหญ่นะครับนั่นก็คือพี่ Jintara นะครับมีคิวขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมพี่น้องครับวัดจอมศรีเด้อพี่น้องเด้อวัดจอมศรีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับอ่ะหรือว่าอุดรธานีเฮาเนาะพี่น้องครับนะครับวัดจอมศรีนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีเฮานะครับวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับผมนะครับทางบอสโจนะครับผมเพิ่นกะมีนะครับผมโปรเจกต์นะครับผมนั่นก็คือไลฟ์สดนะครับอ่าวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเลยเป็นเหมาจ่ายสามวันนะครับโปรโมทให้บอสนำเลยก็แล้วกันนะครับเหมาจ่ายสามวันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ยี่อ่าหกเจ็ดนะครับสามวันนี้ราคาสามร้อยยี่สิบเอ็ดพี่น้องครับเข้าไปสนับสนุนนะครับอ่าพี่น้องอยากม่วนอยากซื้อนะครับผมชมไลฟ์สดนะครับอ่าเข้าไปสนับสนุนได้นะครับถามรายละเอียดผ่านทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้องครับติดต่อบอสโจนะครับรายละเอียดติดต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้องครับรายละเอียดนะครับอ่าบอสเบิร์นบอกว่าหรือว่าจะซื้อมือเดียวก็ได้นั่นก็คือวันที่ยี่สิบสี่ผู้ใดอยากชมพี่ Jintara นะครับ featuring กับน้องอุงอิงขึ้นเวทีนะครับร้องเพลงกับน้องอุงอิงนะครับซื้อมือเดียวก็ได้วันที่ยี่สิบสี่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนาะบอสเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับต่อหนึ่งวันนะครับแต่ว่าผู้ใดจะคุ้มค่าให้ซื้อสามมือไปเลยเหมาไปเลยครับพี่น้องครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถือมือละหนึ่งร้อยเศษๆนะครับผมจะคุ้มค่ากว่าได้ดูสามวันสำหรับ เอฟ ซี นะครับเชิญชวนกันแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านเลยนะครับไปให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ เอฟ ซี ของพี่ Jintara Poonlarp นะครับไปให้กำลังใจกันหลายๆในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับที่วัดจอมศรีจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมไปให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเลยพี่น้องครับไปเบิงนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับพี่น้องสร้างบ่สมน้องหักนะครับพี่ Jintara featuring กับน้องอุ๋งอิงร้องสดๆบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นครั้งแรกเลยนะครับเพลงนี้เปิดตัวเป็นครั้งแรกบนสาวบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมพี่น้องสิได้อรรถรสในการชมนะครับไปเบิ่งความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปเบิ่งความสวยงามนะครับไปเบิ่งศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับบ่ว่าสิเป็น Jintara Poonlarp น้องอุ๋งอิงนะครับพ่อโจ นะครับน้องวัดน้องอ้อมแอมนะครับหรือว่าลำเพลินไอดอลนะลำเพลินโชว์อีหยังประมาณนั้นนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับประกันความม่วนความซื่นครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงเลยนะครับเอาเต้นจนว่าให้เมื่อยล้ากันเมื่อบ้านกันโลดนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ของพี่ Jintara เพิ่นก็ถามมานะครับว่าเอ๊ะพี่ Jintara น่ะเพิ่นจะร้องจากเพลงหรือว่าไปร้องเพลงเดียวบ่แมนครับพี่น้องครับพี่ Jintara นะครับบ่ได้ร้องเพลงเดียวเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิดนะครับพี่ Jintara นะครับจะร้องคู่กับน้องอุ๋งอิงนะครับผมหลายเพลงนะครับบ่รู้ว่าจากเพลงนะครับแต่ว่าอยู่แบบเป็นชั่วโมงขึ้นไปแน่นอนนะครับพี่น้องสบายใจได้บ่แม่นว่าไปร้องเพลงเดียวที่เปิดซิงเกิลแล้วก็กลับบ่แม่นนะครับพี่ Jintara นะครับจะร้องคู่กับน้องอุ๋งอิงนะครับเพื่อคืนกำไรให้กับแฟนๆนะครับพี่น้องคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี คืนกำไรให้กับทุกๆคนนะครับที่ซอยกันผลักดันนะครับที่ซอยกันผลักดันนะครับจนเพลงนะครับมาติดชาร์ตนะครับให้คนได้รู้จักนะครับผมคืนกำไรเอาให้ม่วนให้มันเต็มที่กันไปเลยนะครับสำหรับงานนี้ครับบอสรับประกันครับบอสโจรับประกันนะครับความยิ่งใหญ่อลังการความม่วนความซื่นนะครับให้กับพี่กับน้องเด้อพี่น้องเด้อบอต้องห่วงนะครับเอาละพี่น้องครับสุดท้ายนี้ครับเต๋าบันหน้านะครับก็จะลาพี่น้องกันซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวมีข่าวสารอีหยังคืบหน้าเกี่ยวกับพี่จินนะครับหรือว่าเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่านะครับมีโปรเจกต์อันใดอันใดนะครับจะนำเรียนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่น้องครับศิลาพี่น้องกันซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวเราพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ